อันดับแรกนะครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสี่ครับได้แก่เด็กหญิงแพรขวัญหวังภักดีจากสถาบันอิสลามบำรุงศาสตร์บางมะเขือครับ เป็นถ้วยเกียรติยศพร้อมทุนการศึกษาครับ ท่านต่อไปครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสามเด็กชายอานิสสุขพินโยจากสถาบันโรงเรียนยามิอุลอิสลามคุณครูนัสเซอร์ครับ
My Lord, my sins are like the highest mountain. My good deeds are very few, they're like a small pebble.
ท่านต่อไปเตรียมตัวเลยนะครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองนะครับเด็กชายณัฐรัตน์กลมเกลี้ยงจากสถาบันอิสลามศรีวนาภาคฟันโดอายินครับ
Shame, my eyes full of tears.
ผู้ที่ได้รางวัลอย่าเพิ่งไปไหนนะครับเดี๋ยวถ่ายภาพหมู่กับท่านอาจารย์ประสานด้วยนะครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับเด็กหญิงอารัตดาขาวสะอาดจากสถาบันอันกุบรออ่อนนุชครับ
Ya Allah, send your peace and
และสุดท้ายนะครับรางวัลชนะเลิศนะครับการตอบปัญหาฟัรดูอีนช่วงชั้นกลางได้แก่เด็กหญิงซาดียะอาดัมจากสถาบันมิฟตาฮุนอูลูมิดดีนิยะบ้านดอนภาคฟัรดูอีนครับเป็นตัวแทนนะครับเนื่องจาก ป่วยนะครับ
those who follow him.
ผู้แทนผู้แทนนะครับ
Sallallahu alayhi wa sallam.
ผ่านไหมผ่านไหม
My eyes full of tears.
ผ่านผ่านไปเลยนะ ครับ ลำดับถัดไปนะครับจะเป็นรางวัลนะครับการทดสอบกอรีนะครับ งานอิสลามบำรุงศาสตร์สัมพันธ์นะครับก็จะขออนุญาต เอ่อเป็นประเภทชายก่อนนะครับ รางวัลนะครับการทดสอบกอรีรางวัลชนะเลิศอันดับที่สองได้แก่ นายอิฟฟาฮานเล็บเลิศนะครับจากโรงเรียนมุสลิมวังทองวิทยาจังหวัดกระบี่ครับ รับถ้วยรางวัลนะครับจากท่านอิหม่ามมาลีเอี่ยมฤทธิ์นะครับนายกสมาคมกอรีแห่งประเทศไทยพร้อมทุนการศึกษาครับ จากฮัจญะยาฮะ ยาวาเฮตโสมนัสนะครับ ท่านต่อไปนะครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ นายพิทักษ์รามบุตรจากโรงเรียนมัสซอตุดดีนครับ มัสซอตุดดีนสองหลอแหล่ครับ เป็นรางวัลนะครับถ้วยกิตติยศจากท่านอิหม่ามอับดุลเราะห์มานเยนาโรงเรียนอิสลามบำรุงศาสตร์นะครับพร้อมทุนการศึกษาจากฮัจญีฟาริดฮัจญะฟาติมาบุญมาเลิศ และรางวัลชนะเลิศการทดสอบกอรีประเภทชายได้แก่นายนนทวัฒน์หัสนีจากโรงเรียนอิมาโรตุดดีนลาดพร้าวครับ เป็นถ้วยเกียรติยศจากท่านจุฬาราชมนตรีอาจารย์อรุณบุญชมนะครับและทุนการศึกษาจากท่านอาจารย์ปรีชามุสตาฟาเหรัญญิกสมาคมคุรุสมานอิสลามประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ครับ สำหรับนะครับประเภทหญิงนะครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองได้แก่นางสาวเจนจิราบันบาจากสถาบันสอแสงธรรมศาสนวิทยาครับ ถ้วยเกียรติยศนะครับจากท่านอิหม่ามอาลีเอี่ยมฤทธิ์นายกสมาคมกอรีแห่งประเทศไทยในอุปถัมภ์ของท่านจุฬาราชมนตรีพร้อมทุนการศึกษาครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งครับได้แก่นางสาวไอราดาโมฮัมหมัดตอเฮจากสถาบันมัสยิดนูรุลอิห์ซานทับช้างคลองบนครับ และสุดท้ายครับรางวัลชนะเลิศนะครับจากการทดสอบกอริอะห์ประเภทหญิงนะครับงานโรงเรียนอิสลามบำรุงศาสตร์หกแปดได้แก่นางสาวธัญรัตน์ยามันจากมัสยิดอามันนฤมิตสาธุประดิษฐ์ครับ
Mountain, my good
ก็ขอแสดงความยินดีกับนักกอรีและนักกอรีอาทุกท่านนะครับที่ได้รับรางวัลชนะเลิศและรองชนะเลิศในทุกๆตำแหน่งนะครับ ก็ขออนุญาตนะครับท่านประธานอีกสักครู่หนึ่งนะครับเป็นลำดับต่อไปท่าน ฮัจญีมนตรีและหมัดนะครับจะมอบถ้วย โล่เกียรติยศให้กับท่านประธานพิธีนะครับ เป็นโล่แทน โล่เกียรติยศนะครับแทนคำขอบคุณโดยท่านประธานจัดงานนะครับ
Forgiveness and mercy upon me. Ya Allah,
และกระเช้าที่ระลึกนะครับมอบให้กับท่านประธานพิธีนะครับ
blessings on the final prophet and his family
ครับท่านประธานครับกระเช้าครับกระเช้ามอบให้กับท่านประธาน
and those who follow him.
ลำดับต่อไปก็ขอเชิญนักกรีนะครับทั้งชายและหญิงนะครับร่วมถ่ายภาพหมู่ด้านบนกับท่านประธานจัดงานและท่านประธานพิธีด้วยครับขอเรียนเชิญครับนักกรีครับ ขึ้นด้านบนนะครับถ่ายภาพหมู่ ร่วมกัน
Bestow.
ครับก็เป็นตัวแทนนะครับจากสถาบันต่างๆที่มาร่วมนะครับกับกิจกรรมของโรงเรียนอิสลามบำรุงศาสตร์บางมะเขือเมื่อภาคกลางวันที่ผ่านมานะครับก็ขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านนะครับที่ได้ฝึกฝนและแสดงความสามารถในการทดสอบกอรีและกอริอาในครั้งนี้ด้วยนะครับ ครับลำดับถัดไปนะครับก็ขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรตินะครับโซฟาแถวหน้านะครับร่วมขึ้นมาถ่ายรูปกับท่านประธานในพิธีด้วยนะครับขอเรียนเชิญครับท่านอาจารย์ดนัยดาราชัยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอับดุลลอฮ์อาดัมนะครับฮัจญีฟริดบุญมาเลิศนะครับท่านอิหม่ามบัณฑิตวงศ์ดรีท่านอาจารย์แสวงมัดดินนะครับ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านครับ ท่านอาจารย์อิสมาแอนบินซัลมัตครับอาจารย์ซันฟาวซีเยนานะครับเรียนเชิญบนเวทีครับ เพื่อถ่ายภาพหมู่เป็นที่ระลึกนะครับและเป็นเกียรติแก่ท่านประธานพิธีท่านอาจารย์ประสานศรีเจริญในครั้งนี้ด้วยครับ ก็ขอเวลาจัด นะครับสถานที่สักครู่นะครับ ท่านจันมูอาร์ตด้วยครับเชิญครับ ครับเชิญครับท่านเชคอาลีอัลมัดอาลีนะครับ มาบาอุสนะครับจาก มหาวิทยาลัยอันอาซัดกรุงไคโรนะครับซึ่งท่านก็เป็นอาจารย์สอนภาษาอาหรับประจำโรงเรียนอิสลามบำรุงศาสตร์บางมะเขือแห่งนี้อีกด้วยนะครับ
Oh my Lord, my sins are like the highest mountain.
ครูมัดอีกคนหนึ่งครูมัด
My good
ครับก็เป็นภาพความประทับใจและสมเกียรติอย่างยิ่งนะครับถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับรวมทั้งท่านประธานในพิธีนะครับที่ได้กรุณาให้เกียรติกับเรานะครับมาเปิดงานในค่ำคืนที่สองแห่งนี้นะครับและด้วยบารอกะห์นะครับและเนียมะห์ต่างๆที่เราได้รับกันนะครับก็ถือว่าเป็นความความทรงจำที่ดีนะครับที่อินชาอัลลอฮ์นะครับก็คงจะอาจจะมีการจัดงานกันต่อต่อไปเรื่อยๆนะครับตามที่ท่านประธานได้ให้คำแนะนำเอาไว้นะครับ
And mercy.
ครับก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับของการเปิดงานในค่ำคืนที่สองของโรงเรียนอิสลามบำรุงศาสตร์บางมะเขือนะครับเรียบร้อยครับก็ขอเรียนเชิญนะครับ
Send your peace and blessings on the
ครับ ขอเรียนเชิญนะครับลำดับไปครับฝ่ายปฏิคมหญิงครับขึ้นถ่ายภาพร่วมกับท่านประธานพิธีนะครับ
family and companions and those who follow him.
เพื่อกระชับเวลานะครับก็ เร่งนิดนึงนะครับก็ด้วยความเคารพนะครับฝ่ายปฏิคมหญิงนะครับ
My eyes full of tears.
เพื่อให้ท่านประธาน เพื่อให้ท่านประธานพิธีนะครับท่านได้ พักผ่อนนะครับก็เดี๋ยว ขออีกชุดหนึ่งนะครับก็คือฝ่ายปฏิคมหญิงนะครับถ่ายร่วมกับท่านประธานพิธีท่านอาจารย์ประสาน ศรีเจริญนายกสมาคม ครุสัมพันธ์อิสลามแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ ขึ้นมาเลยนะครับขึ้นมาเลยนะครับ ครับก็เป็นฝ่ายปฏิคมนะครับก็จะรบกวนท่านประธานพิธีนะครับอีกประมาณสองชุดนะครับ เพื่อบันทึกภาพเป็นเกียรติเอาไว้นะครับท่านได้เมตตานะครับกับพวกเราที่มาเปิดงานในครั้งนี้นะครับก็ขอความอนุเคราะห์จากท่านนะครับในการที่ขอบันทึกภาพนะครับไว้เป็นที่ระลึกในครั้งนี้อีกด้วยนะครับ นักเรียนฟัดูอีนนะครับที่ได้รับรางวัลเมื่อสักครู่นี้เตรียมพร้อมนะครับ เพื่อที่จะถ่ายภาพในลำดับต่อไปนะครับ
وصحبه وسلم.
My Lord, my sins are like the highest mountain. My good deeds are very few, they're like a small pebble. I turn to you, my heart
ครับเรียบร้อยนะครับขอขอเรียนเชิญนักเรียนนะครับที่ได้รับรางวัลตอบปัญหาฟะดูอีนะครับถ่ายร่วมกับท่านประธานพิธีนะครับ
my eyes tears, bestow your forgiveness and mercy upon
และลำดับต่อไปนะครับจากนักเรียนฟะดูอีแล้วนะครับก็จะเป็น
Ya
คณะของคณาจารย์โรงเรียนอิสลามบำรุงศาสตร์นะครับขึ้นถ่ายภาพกับ
your peace and blessings
อาจารย์ประสานนะครับ
on the final prophet and his family and companions and those who follow him. Sallallahu alayhi wa sallam.
ประกาศแล้วประกาศแล้วคุณ
My eyes full of tears
เอาอาจารย์แต่นี่หมายความว่าเดี๋ยวต่อจากเนี่ยใช่แต่ไม่รายการ
bestow.
แต่ว่าขั้นการรายการก็คือนูริยะเนี่ย
ได้ได้ เข้าใจแล้วครับ
เออโอเคนะเออเป็นนักเรียนของเราเนี่ย
ได้ได้ ครับลำดับไปครับก็คณาจารย์โรงเรียนอิสลามบำรุงศาสตร์ครับขอเรียนเชิญครับ ก็คาดว่าน่าจะเป็นชุดสุดท้ายแล้วครับก็ขอรบกวนท่านประธานอีกสักชุดหนึ่งนะครับ คณาจารย์โรงเรียนอิสลามบำรุงศาสตร์ครับก็เรียนเชิญด้วยความเคารพนะครับหลายๆท่านเลยที่อยู่ร่วมกับเรานะครับดูแลนักเรียนดูแลแขกผู้มีเกียรติอยู่หลายท่านนะครับ เชิญครับท่านอาจารย์อับดุลกอเดสศิริยามันนะครับท่านอาจารย์อับดุลลาติฟฮานับนะครับท่านอาจารย์อับดุลอาซีซอุสมันนะครับ เชิญครับเชิญครับ อ่า อัลลอฮ์ครับก็เป็นชุดสุดท้ายนะครับเพราะว่าเพื่อให้ท่านประธานได้พักผ่อนนะครับก็เพราะว่าต้องขอบคุณนะครับ ครับ ชมรมศิษย์เก่าเตรียมพร้อมนะครับ ท้ายสุดนะครับ ชมรมศิษย์เก่านะครับเตรียมพร้อมนะครับ
اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Oh my Lord, my
ครับชมรมศิษย์เก่าโรงเรียนอิสลามบำรุงศาสตร์ครับเชิญครับ
highest
ครับ ก็
mountain.
สุดท้ายจริงๆแล้วครับท้ายสุดสุดท้ายแล้วนะครับ ชมรมศิษย์เก่าอิสลามบำรุงศาสตร์ครับท่านอาจารย์มูซาฮานาฟีเชิญด้านเวทีครับ
Very few.
เชิญเลยครับเชิญบนเวทีครับถ่ายภาพร่วมกับท่านนายกสมาคมครุสัมพันธ์อิสลามแห่งประเทศไทยนะครับ ในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ
I turn to you, my heart
สุดท้ายจริงๆแล้วนะครับต้องต้องขอมาอัพท่านประธานพิธีด้วยนะครับ
is full of tears.
ครับเราก็เก็บภาพความประทับใจเอาไว้นะครับท่านได้มาเป็นเกียรติให้กับพวกเราในค่ำคืนนี้นะครับขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
And
ทรงตอบแทนนะครับขอให้ท่านประธานพิธีท่านอาจารย์ประสาน ศรีเจริญนั้นมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับมีจิตใจเข้มแข็งนะครับ แล้วก็มีความสุขนะครับกับครอบครัวของท่านนะครับขออัลลอฮ์ตอบแทนนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านอาจารย์ประสาน ศรีเจริญนะครับมาอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ได้ได้เรียนเชิญท่านได้พักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับ
Companions and those.